ก่อนจะเริ่มดูวิดีโอ คุณเป็นหนึ่งใน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี้เปล่า ถ้าใช่ คุณช่วยกด Subscribe ที มันฟรี แล้วคุณก็สามารถเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลา ผมรู้คุณก็อยากกด ดังนั้นกด sub คุณคิดว่าวันๆฉลามทำอะไรบ้างครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผู้พัฒนาน่าจะรู้นะ ก็ถึงได้ทำเกมฉลามออกมา ซึ่งเขาทำฉลามได้สมจริงมาก ไม่มีเหี้ยอะไรให้ทำเลย นอกจากกิน เฮ้ย เกมมึงราคาห้าร้อยนะเว้ย มึงทำได้เท่ากับ Hungry Shark บนโทรศัพท์เนี่ยนะ
Go!
ก็มาเริ่มที่ด้าน gameplay กันดีกว่า ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งเดียวในเกมนี้ที่มีข้อดี แถมเป็นสิ่งที่มีข้อเสียเยอะที่สุดของเกมนี้ซะอีก อย่างที่ผมได้บอกไปว่าฉลามมันทำอะไรไม่ได้นอกจากกิน ดังนั้นสิ่งที่ควรจะชูโรงของเกมนี้คืออะไร คือการกินของฉลาม ใช่ และเกมนี้มันทำมาได้ห่วยมากๆ ทุกๆชั่วโมงที่ผ่านไปในการเล่นเกมนี้ ผมแทบอยากจะปิดเกมนี้และลบเกมนี้ แถม refund เกมนี้ทิ้งอีก ซึ่งทางผู้พัฒนาเกมได้โฆษณาเราไว้ว่า คุณสามารถกินสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่โผล่เข้ามาในเกมนี้ได้ เฮ้ย ก็ดูเป็นอะไรที่ดีนะ แต่เดี๋ยวก่อน การที่คุณจะกินสิ่งมีชีวิตที่เลเวลสูงกว่าคุณเนี่ย คุณก็กินได้นะ แต่ว่าคุณจะใช้เวลานานมากในการตอดมัน หรือไม่งั้นคุณก็โดนมันฆ่าตายก่อนที่จะตอดมันจะเลือดหมด แล้วมันก็กลับมาเลือดเต็ม เอาตกลงนี่กูเล่น Dark Souls หรือเปล่าเนี่ย ซึ่งนั่นก็เหลือทางเลือกเดียวที่คุณจะทำ คือการไปเก็บเลเวล ใช่ การกินปลาเล็กปลาน้อยกินไปเรื่อยๆ มึงให้กูกิน ยี่สิบนาทีเพื่อเพิ่มเลเวลหนึ่งไปอีกเลเวลหนึ่งไอ้เกมเหี้ย ซึ่งสิ่งนี้ผู้พัฒนาเกมก็ได้คิดไว้อยู่แล้ว ดังนั้นถ้าให้กินอย่างเดียวเนี่ย และกินแม่งตั้งนานกว่าจะ level up เนี่ย มันก็จะน่าเบื่อเกินไป ดังนั้นเราจะให้คุณสำรวจเพิ่มเข้าไปด้วย แต่ก็ไม่ได้มี puzzle หรือปริศนาอะไรให้คุณแก้ แถมไอ้การสำรวจที่ว่าเนี่ย ก็แค่เอาหัวไปชนกล่องกับชนเสา แล้วก็ให้ไปกระโดดดึงๆอยู่บนชายหาด
What the fuck?
และในตัวเกมยังมีหนึ่งระบบที่ผมคิดว่าเป็นระบบเดียวที่เป็นระบบที่ดี นั่นก็คือระบบค่าความอันตรายต่อมนุษย์ ยิ่งเกรดของคุณมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีนักล่าฉลามที่อันตรายมาล่าคุณมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อเกรดของคุณเต็มจนถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดส่งต่อผ่านเลเวล ก็จะมีหนึ่งในสิบสุดยอดนักล่าฉลามมาล่าคุณ ซึ่งไอ้สิบสุดยอดนักล่าฉลามพวกนี้ผมค่อนข้างชอบพวกมันเลยนะ เพราะว่าเวลาพวกมันโผล่ออกมามันจะมีเพลงเปิดเป็นของตัวเอง
The toast of the coast, Lieutenant Shannon Sims.
แถมพวกมันยังมี mechanic แปลกๆที่ต้องจัดการก่อน ไม่งั้นเราไม่อาจจะสามารถฆ่ามันได้ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีการ challenge ในเกมนี้บ้าง เพราะที่เล่นตลอดมามันโคตรที่จะง่ายเลย ซึ่งถ้าเกิดคุณสามารถจัดการมันได้ คุณก็ได้รับชิ้นส่วนปลาฉลามสายพันธุ์ต่างๆ มาอัปเกรดชิ้นส่วนตัวละครของคุณ ซึ่งชิ้นส่วนฉลามแต่ละชิ้นจะให้ความสามารถที่แตกต่างกันไป บางชิ้นสามารถทำให้คุณกลายเป็นปิกาจูได้ด้วยซ้ำ แต่ถ้าหากคุณยิ่งใส่เซตเดียวกันมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ คุณจะยิ่งได้ความสามารถของเซตนั้นเพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีก ซึ่งชิ้นส่วนพวกนี้อาจจะหาผ่านทางเนื้อเรื่องและการสำรวจได้ ซึ่งถ้าคุณอยากจะเล่นเนื้อเรื่องแล้วก็คุณต้องอัปเกรดตัวละครของคุณให้ถึงเลเวลจุดๆหนึ่งก่อน คุณถึงจะสามารถเล่นเนื้อเรื่องได้ ดังนั้นสุดท้ายคุณก็ต้องกลับไปสำรวจอยู่ดี ซึ่งการสำรวจเพื่อจะเอาชิ้นส่วนปลาฉลามต่างๆนั้น คุณก็ต้องสำรวจให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ map ต่างๆที่อยู่ในเกม ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรเสียเวลาแถมโคตรน่าเบื่อ แต่ผมก็เป็นคนชอบสำรวจอยู่แล้ว ผมก็เลยเล่นจนตัวละครผมเวลตัน ทั้งๆที่เนื้อเรื่องผมยังผ่านไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเกมเลย ช่วงเวลาการเล่นของผมต่อจากนั้นทั้งหมด มันเลยเป็นความรู้สึกที่โคตรจะน่าเบื่อว่าผมสามารถกินทุกอย่างบนโลกได้ เพียงการกดคลิกซ้ายคลิกเดียว ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นการวางแผนที่ไม่ดีของผู้พัฒนา หรือผมเล่นผิดจากสิ่งที่เขาหวังไว้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน และนั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของ gameplay งั้นเรามาต่อกันที่เนื้อเรื่องกันดีกว่า ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะน่าพูดถึงสักเท่าไหร่ จุดเริ่มต้นของเกมเกมนี้ก็คือ คุณเป็นฉลามที่ว่ายน้ำอยู่ทะเลตามปกติ แต่คุณดันกินมนุษย์เป็นอาหารเช้าสายไปเย็น คุณก็เลยโดนนักล่าฉลามไล่ตามฆ่าเป็นประจำ คุณโดนฉมวกมาไม่รู้กี่ร้อย คุณโดนยิงมาไม่รู้กี่พัน แต่แล้วพอคุณได้เจอกับนักล่าฉลามคนหนึ่งที่ชื่อว่าพีท เขาสามารถเอาปืนฉมวกที่คุณโดนยิงมานับร้อย ยิงคุณแบบ one shot อย่างเอามือตบยุง มึงง่ายไปไหมเนี่ย ซึ่งหลังจากนั้นก็มีการกล่าวถึงอดีตของพีทว่าพ่อของเขานั้นถูกเมกาโลดอนฆ่าตั้งแต่เขายังเด็ก เขาจึงฝันที่อยากจะล้างแค้นเมกาโลดอนให้พ่อของเขา โดยก่อนที่พีทจะเอาเราไปทำหูฉลามนั้น พีทได้สังเกตเห็นว่าในท้องเรามีลูกฉลามอยู่ เขาจึงผ่าแล้วเอาลูกฉลามออกมา แต่หลังจากลูกฉลามนั้นออกรกแม่มาไม่ถึงห้าวินาที ก็สามารถกัดแขนพีทขาดได้ เฮ้ยพีท ไม่ต้องเมกาโลดอนหรอกนะ มึงโดน baby shark กัดแขนขาด what the fuck หลังจากนี้คุณก็คงจะพอเดาได้ว่าได้เกิดอะไรขึ้น ใช่ สุดท้ายเราก็จะฆ่าพีท จบเนื้อเรื่อง โดยรวมแล้วผมว่าเกมนี้ยังขาดคอนเทนต์ที่หลากหลาย หรือคอนเทนต์ที่เล่นซ้ำไปมาแล้วไม่น่าเบื่อสำหรับเกม Open World แต่สำหรับเกมนี้มีแค่เอาหัวโหม่งเสากับโหม่งกล่อง หรือไม่ว่าคุณจะเล่นเนื้อเรื่อง คุณก็ต้องเอาหัวไปโหม่งเสาโหม่งกล่องเพื่อเก็บเลเวลได้เร็ว เพื่อจะได้เล่นเนื้อเรื่องต่อ หรือไม่ว่าจะเป็นการเก็บคอลเลกชันฉลามของคุณ คุณจะเก็บคอลเลกชันฉลามได้ คุณก็ต้องเล่นเนื้อเรื่องหรือไม่ก็สำรวจ ไอ้สำรวจที่ว่าก็คือหัวโหม่งเสาโหม่งกล่องอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็จะไม่หลุดพ้นจากการเอาหัวโหม่งเสาโหม่งกล่อง ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่น่าอภิรมย์ที่จะเล่นซ้ำเท่าไหร่ ประกอบด้วยราคาเกมที่สูงถึง ห้าร้อย บาท ผมว่าเอาไปซื้อเกม Devil May Cry มาเล่นยังสนุกกว่าเยอะ และถ้าถามผมว่าควรซื้อเกมนี้หรือเปล่าเหรอ นี่มึงยังต้องถามอีกเหรอ?